เฮ้ยนนท์ Seesaw คืออะไรวะ
Seesaw เหรอ Seesaw คือแอปพลิเคชันที่ช่วยเตือนความทรงจำว่าส่งงานอะไรบ้าง ส่งเมื่อไหร่ และเรายังสามารถรู้ได้ว่านักเรียน คนใดส่งงานของเราแล้วบ้าง นักเรียนก็สามารถทำงานผ่านแอปพลิเคชันนี้ได้เลย และยังสามารถเลือกใช้ได้หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะวาดรูป ภาพถ่าย อัดเสียง หรือถ่ายคลิป ซึ่งครูสามารถเข้ามาตรวจผลงานได้ทันที แจ้งเตือนไปยังผู้ปกครองอัปเดตพัฒนาการ และกิจกรรมของเด็กได้ในแต่ละวันได้เลย แอปนี้เป็นแอปที่ช่วยเราในการเป็นครูอย่างมาก เพราะว่ามีทั้งข้อดีและก็ข้อเสีย คือจะมาพูดถึงข้อดีของแอป Seesaw ให้ฟังก่อน ก็คือง่ายสะดวกต่อการเรียนรู้ อำนวยความสะดวกต่อการเรียนรู้ แล้วก็ช่วยประหยัดในการเรียนการสอน แล้วก็สร้างบรรยากาศในห้องเรียนให้น่าสนใจมากขึ้น
อืม
ก็มีข้อดีแล้วมันก็ต้องมีข้อเสียเนาะ ข้อเสียของแอป Seesaw คือการใช้เทคโนโลยีมากเกินไปในห้องเรียนอาจทำให้ผู้เรียนสนใจครูลดน้อยลง แล้วก็บางแอปพลิเคชันที่ผู้เรียนต้องมีความเป็นส่วนตัว หากไม่มีสมาร์ทโฟนหรืออุปกรณ์ก็จะไม่สามารถใช้งานได้
อืม
แล้วก็ข้อเสียข้อสุดท้ายนะเว้ยก็คือแอปพลิเคชันบางตัวมีค่าใช้จ่ายแอปพลิเคชัน แล้วก็มีคนรู้จักน้อยด้วย
อืมโอเค ต่อไปนะครับ เราจะมาพูดถึงวิธีการใช้นะครับ ขั้นแรกครับ เรากดเข้าแอป Seesaw ก่อนครับ และเราจะมีหน้าข้อความมา สาม ข้อความครับ ให้เรากดไปที่ I am student ครับ เพื่อเข้าห้องเรียนสถานะห้องเรียนครับ อย่างเช่นอย่างนี้ครับ นี่นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ คลิกที่ปุ่ม Sign in with Google ครับ หรือ Text Code ครับ เพื่อเข้ารหัสห้องเรียนครับ ขั้นต่อไปนะครับ เมื่อเข้าห้องเรียนแล้วสำหรับเข้าสู่หน้านี้ กด Activity ครับ จะสามารถดูได้ว่านักเรียนไม่ได้ส่งงานกี่กี่ชิ้นครับ และการสั่งงานครับจะมี หก รูปแบบครับ รูปแบบแรกเป็นรูปภาพครับ สามารถถ่ายด้วยโปรแกรมได้เลย รูปแบบที่สองครับ การวาดเครื่องมือในโปรแกรมครับ สามารถวาดในโปรแกรมได้เลยครับ รูปแบบที่สามนะครับ การส่งงานด้วยรูปแบบนะครับ สั่งงานด้วยรูปภาพนะครับ ขออภัยครับ สั่งงานด้วยรูปภาพ สามารถดาวน์โหลดจากแกลเลอรี่จากในโทรศัพท์ได้เลยครับ และต่อไปนะครับ การสั่งงานเป็นไฟล์งานครับ จากเครื่องคอมพิวเตอร์ครับ สามารถเข้าไปที่ดาวน์โหลดได้ได้เหมือนกันครับ ต่อไปนะครับ สั่งงานแบบรูปแบบการพิมพ์นะครับ ได้จากโน้ตในโปรแกรมได้เลยครับ สามารถพิมพ์ได้เลยนะครับ ต่อไปครับ การสั่งรูปแบบลิงก์ครับ จากเว็บไซต์นะครับ หรือ YouTube ก็ได้ครับ สามารถไปก๊อปลิงก์มาแล้วก็ลงวางได้เลยครับสำหรับการใช้แอป Seesaw ก็มีเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ